บายดี สวัสดีค่ะ ว้าว อยู่ข้างหลังน้องแป้งตอนนี้เห็นไหมคะ ตอนนี้น้องแป้งมาเปิดคลิปเช้ามากนะคะ มากับเสือภูเขาจ้า วันนี้ดูดิ วันนี้คือจะปั่นขึ้นบนภูเขานะคะ คืออยากจะเห็นทะเลหมอก ก่อนใครๆไง คือว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยวันพระเนี่ยน้องแป้งก็จะเห็นหมอกลงเยอะมากนะคะ แต่ว่า วันนี้จะปั่นขึ้นไป แต่ว่าหอบมากแล้วค่ะตอนนี้ ไปกับคุณนายนะคะ คือมาเส้นทางหลังบ้านน้องแป้งนะคะ ตอนนี้น้องแป้งก็มาเปิด คลิปดูที่นี่ค่ะ ต้นข้าวกำลังสวยงามเลยค่ะ หอบมาก เดี๋ยวขอบขึ้นไปข้างบนแล้วจะเก็บวิวมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ตอนนี้ก็ เนี่ยหมอกกำลังจะ ลงแล้ว ขอขึ้นไปก่อนเถอะ นะคะ โอเค เราเจอกันบนภูเขากับเสือภูเขาครับตืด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 โอเค เจอกันค่ะ ลุย โอ้โห สุดยอดมาก คือตอนนี้ยังไม่ถึงนาน้องแป้งเลยค่ะ ก็หอบแล้วอะ คือมันจะมีเนินนิดๆหนึ่งนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ไปไหนไม่ได้อะไรขนาดนั้นไง ก็เลยทำให้แบบมาทำอะไรก็แบบมันหอบเร็วมาก แต่ว่าอีกหน่อยก็น่าจะชินแหละเนาะ วันนี้มาเอาวิวสวยๆด้วยค่ะ คุณนายไปนู่นแล้วค่ะ นี่ วิวสวยมาก คงต้องเดินไปถึงข้างบนนู่นแล้วว่ะทุกคน อ๋อเดี๋ยว ข้างๆของน้องแป้งนะคะเขาจะมีต้น อุ้ย กล้องที่ฉัน <laughs> คุณนายไปนู่นแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาปั่นไปถึงคุณนายก่อนนะคะ โอ้โหสุดยอดมาก ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วค่ะทุกคน ดูดีคือแบบ ไม่ใช่ว่าปั่นขึ้นนะคะสิบอกใครเลยว่า ลากขึ้นมาจ้ะ จุงขึ้นมา เนี่ย เสือภูเขาทำไมเธอไม่พาฉันปีนบ้าง <laughs> ตอนนี้แล้วมันก็คือ มายืนบอกโอ้ดินจะหล่มมันเนี่ย เนี่ย ก็จะเป็นวิวที่น้องแป้งชอบมาถ่ายประจำนั่นแหละคือแบบก็ สวยมากๆนะคะตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มตัดถนนที่แบบว่า ลงลึกมากๆแล้วนะคะ วิวสวยจริงๆค่ะทุกคน แต่ว่า ขานี่คือแบบขาอ่อนมากตอนนี้ โอ้โห มอเตอร์ไซค์นี่วิ่งแบบ สุดเลยอะ่ะ คุณนายเราไปเลยอีกไหม ไปประมาณ15 นาทีไหมตอนเนี้ยเราปั่นจากบ้านมาเนี่ย มาถึงบนเขาเนี่ย15 นาทีจุงขึ้นมาอีกเนี่ย15 นาที โอ้โหสุดยอด ครึ่งชั่วโมงค่ะ เหมือนกับว่าเดินเอาเลยอะ มันต่างกันเลยนะคะ โอเคเดี๋ยว เราไปเลยอีกนิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะได้เก็บภาพมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะไป จะได้จูงเอาหรือว่า ไปเลยไหมเนี่ยหมอกก็เริ่มหายแล้ว ไม่สิวันนี้มันหมอกไม่ค่อยมีเยอะ เนี่ย ถนนคือแบบลึกมากนะคะเดี๋ยวน้องไปให้ดู แป๊บนึงนะ ปั่นจักรยานก่อน ฮะ โอ้ กล้องของดิฉัน
ใช่โอ้งหลังที่ในใจน่ะ โอ้งกับเงา ตั้งคืนดีนั่นนะ
นั่นไงนี่ มันจะเป็น เนี่ย เห็นปะมันจะไป อันนั้นอะไปภูเขานะคะไปแบบเหมือน ไปบนดอยอะ คือแต่ก่อนเนี่ยถนนมันก็จะแบบตัดตรงเลยแหละแต่ว่าตอนนี้เขาก็ต้องอ้อมนะคะเพราะว่าทำยังไม่เสร็จไง ข้างบนก็จะมีพระธาตุด้วยนะ สุดยอดดูดิ ดูถนนก่อน เดี๋ยวให้ดู ลึกมาก ว้ายเสียว เนี่ย ลึกมากๆนะคะ ดูท่อน้ำก่อน ว้าว ค่ะก็วันนี้นะคะหลังจากที่น้องแป้งกับคุณแม่เนาะไปปั่นจักรยานกันมาแล้วตั้งแต่ตอนเช้านะคะคือสิบอกเลยว่าจูงขึ้นจูงลงเขาเลยนะคะเสือภูเขาไม่ได้พาวิ่งเลย <laughs> นะคะก็คือแบบยังไม่แข็งแรงพอที่จะปั่นขึ้นเขาได้นะคะก็คือแบบจูงขึ้นไปแล้วก็ไปชมวิวแล้วก็คือลงมา ในใจคิดว่าจะเจอสายหมอกแต่ก็รู้สึกว่าเหมือนวันนี้ฝนจะตกนะคะก็เลยจูงกลับบ้านแล้วก็คือพอไปถึงบ้านพักผ่อนแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ก็เอาไม้ที่มันมีตะขอมาค่ะแล้วก็คือตอนนี้เนี่ย น้องแป้งจะพามาเอาหนามปู่ย่านะคะที่แบบว่ามันก็ไม่ค่อยไกลจากหมู่บ้านสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสนามที่เขา ชอบมาเล่นตะกร้อค่ะนี่น้องแป้งให้ดูนะคะ นี่ก็จะมี คือแบบมันเริ่มสวยมาแล้วอะ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปกินกับน้ำพริกค่ะ เนี่ยสวยมากเลยนะคะ น้องแป้งชอบกินนะคะตอนแรกๆเนี่ยที่น้องแป้งเคยมาถ่ายคลิปเนี่ยมันจะออกเป็นอันนี้อะค่ะ ยังออกยอดอยู่เลยคือแบบมันยังไม่ออกดอกเลยอย่างเงี้ยแต่วันนี้มานะจ้าออกดอกแล้วจ้าสวยงามมากดูสิ ดูที่เรามานี่ก่อนต้องใส่รองเท้าบูทมานะคะ คือแบบ ไม่ใส่มานี่ซีโบไดเนี่ยดูร่องรอยที่เราเอาไป คือแบบมันออกดอกแบบนี้แล้วค่ะ นี่มันสวยมากเลยสิบอกเลยว่า งามคัก เด้อ มากันไกล กันไกลไม่เอามาเดี๋ยวก่อนไปเอากันไกลมาก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะเอาอันนี้มา เดี๋ยว อยากถ่ายให้ชมด้วยค่ะ มันเป็นพืชผักธรรมชาติอะค่ะแล้วก็แบบ เนี่ย มันก็จะเอามาอย่างเงี้ยค่ะ หากินหาอยู่ตามธรรมชาตินะคะ ก็วันนี้คือเป็น ซีรีส์ของน้องแป้งนะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยมันสวยงามมากคือแบบมันจะหอมมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบนี่คือแบบ ทึกใจหลายเด้อพี่น้อง แล้วก็มันจะออกเป็นจุดนะคะ รอสักครู่นะคะเอากรรไกรมาตัดเอาคือแบบมันจะเป็นหนามอะ เนี่ย มา นี่มันเป็นอยู่ค่ะ อุ้ยโอ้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  แป๊บนึงแป๊บนึง สาธุหนูขอเอาพืชผักไปกินนิดนึงนะคะสาธุสาธุขอเจ้าดินเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้ำเจ้าอะไรนิดนึงนะคะ เนี่ยแล้วก็เทคนิคนะคะคือเราเอาไม้มาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราใส่ถุงพลาสติกใช่ปะ มันก็จะ ทิ่มถุงขาดได้ เนี่ย เดี๋ยวเอาเยอะๆอุ้ยหนามมันยังทิ่มมืออยู่เลยอะ ไม่มีแล้ว อ่ะจับไว้ เอ้ยอันนี้มันก็เอาได้อยู่นี่ ยอดมันนะให้มันออกดอกมา ว้ายนี่สวยมากเลยอะ โอ้ย เดี๋ยว อยู่ฝั่งนี้ไหมเห็นปะ โอ้เฮ้ยดอกมันจ้าเฮ้ย สวยมาก โอ้ยหนาม เฮ้ย ดอกมันหลุด อะไรคะเนี่ย โอ้ยดูดิ ดึงมาจนขาดเลยอะดอกมันดูเสียดายมาก โอ้ ชิมเจี๊ยบ หอมมากเลย เอาฝากไว้ก่อน เอาอีกเอาอีก ดูดอกมันนะมัน นี่ อ๋อ เชียว เออได้แล้วจ้า สวยงาม ไปก่อนดูดิเห็นปะ โอ้ กว่าจะหาได้คนคิดว่ามันคือของง่ายซะที่ไหนคะของอร่อยของตาแซบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า เอายากมากๆนะคะบอกเลยว่ามันคือมันมีหนามนะคะแล้วก็มันอยู่ที่สูงด้วยนะคะไม่ใช่แบบว่าจะเอาง่ายๆเลยอะโอ้โห หอมมาก หอมดอกหนาม ภาษาที่น้องแป้งเรียกเนี่ยดอกหนามเพราะว่ามันมีหนามเนาะแต่ว่าภาษาไทยเนี่ยเท่าที่น้องแป้งอ่านคอมเมนต์มาเนี่ยจะเป็นผักปู่ย่านะคะนี่ โอ้หอมมากเลย หอมหอมหอม จะมาอวดคุณพ่อข่าวว่าลูกสาวคุณพ่อก็หาผักของป่ามาเลี้ยงให้ได้นะคะ นี่คือแบบ ยังไงอะ ก็อันนี้คือตั้งใจมากๆเลยแหละที่ไปเอาเนี่ยคือแบบก็ความจริงเนี่ยน้องแป้งก็ไม่ได้เชี่ยวชาญที่แบบว่าจะเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยความชอบแล้วคือชอบมากๆนะคะอันนี้ก็มันเป็นผักธรรมชาติแล้วก็มาแวะหาคุณพ่อค่ะตอนนี้คุณพ่อนะคะหลังจากที่เราเนี่ยเก็บเกี่ยวถั่วไปแล้วคุณพ่อก็เริ่มมาไถ สวนแล้วนะคะเพราะว่าจะให้ดินมันเนี่ยแบบเหมือน แบบพรวนดินไว้อย่างเงี้ยค่ะก็ นี่เลยค่ะ ก็มีทีมงานอยู่ 2-3 คนนะคะแล้วก็มีควายเนี่ยน้องควายเนี่ยเยอะมากเลยในท้องทุ่งนาเนี่ย เอาฝากที่นี่เลยได้ปะ เฮ้ยไม่ได้ดิเดี๋ยวคนอื่นเอาไปของหายาก แต่ก่อนต้นมันจะอยู่ตรงนี้อันหนึ่งหายไปไหนนะ อดคุณพ่ออดคุณพ่อ หนูหาผักมาเลี้ยงค่ะได้แล้วนะคะ ดีใจมากเลยอะคือแบบมันดีใจตื่นเต้นมากๆลูกนะทำหมอหายาว คุณพ่อก็สบายมากเลยนะคะ วันนี้แดดไม่ออกเลยค่ะ แต่ว่าคือแบบเราจะเห็นนะคะ คนในหมู่บ้านเนี่ยเขาแบบไม่ค่อยอยู่บ้านนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาไม่ค่อยอยู่บ้าน เขาจะไปไร่ไปสวนตลอดเลยค่ะ เขานั่งพักแป๊บนึงก็ไปละ ไหมคะ สวยไหมคะ
เป็นแสน
เรียบร้อยเอาเลยค่ะเอาได้ของฝากมาฝากจ้าหอมมาก
ดอกไม้ดอกไม้
ดอกไม้ไม่ใช่ ทำกับข้าวได้หนึ่งมื้อแล้วนะคะตำน้ำพริกหอมมากได้มาฝากคุณนายแล้วดีใจมากโอเคแค่นี้เลยค่ะถึงบ้านแล้วนะคะ ที่บอกคำเดียวเลยว่ะ โคตรเหนื่อย ไม่มีแรงขาเลย ก็ต่อจากเมื่อตอนเช้านะคะ เย็นนี้มาปั่นอีกรอบหนึ่งค่ะ ปั่นขึ้นมาภูเขาค่ะ เดี๋ยว พาไปพักผ่อนแป๊บหนึ่ง เหนื่อยมากไม่ไหว ให้ดูจะไหวไหมเนี่ย ไปอีกแล้ว ไอ้หอมสู้สู้โอ้ไอ้หอมแข็งแรง ไอ้หอมเอาอีกเอาอีก เมื่อกี้ความรู้สึกนางแปงนะคะก็ปั่นจากที่นู่นมาถึงที่นี่ได้เพราะว่าทางมันเรียบไงแต่ว่าถ้าไปถึงคือทางมาเมื่อกี้เนี่ยมันชันนิดหนึ่งนะคะ ก็ เดี๋ยวปั่นต่อจ้ะ ร้อนมากเหงือกนี่แตกตัวเลย เดี๋ยว ใจสั่นปึกปึกปึก โอเคเราจะไปปั่นไปถนนใหม่เลยไหม เพราะว่าเราต้องไปแค่ทางเรียบๆพอเราไม่ต้องไปแบบทางแบบชันแล้วไม่ไหว ไปแล้วนะ ลงเขานิดนึงไอ้เสียวอยู่นะเสียว ตอนนี้ก็เรามาถึงจุดชมวิวสถานที่โคกหนองนาของเราแล้วนะคะ คือแบบว่ารู้สึกว่าทีมงานรู้สึกยังไม่พักเลยแต่ว่ามันก็เป็นช่วงเวลาพักแล้วเลยดูนาขั้นบันไดตรงนั้นสวยมากเลยเนาะ ถึงหมู่บ้านนะคะ วันนี้นี่คือแบบเริ่มปรับเกียร์เป็นแล้วแหละคือแบบ ปั่นขึ้นภูเขาได้แล้ว ขอเป็นกำลังใจน้องแป้งด้วยนะครับซีรีส์ของน้องแป้งวันนี้พาทุกคนปั่นจักรยานค่ะ สู้ๆ สู้ๆสู้ๆ ไปหน่อยมา โอ้ต้นข้าวลมสวยมากเลย คงไปถึงไหนมา มีเสียง <laughs> เอามาป้าทำกันมา
จบ
ไปถึงไหนมา ตอนนี้คือเราเจอทางลัดนะคะหลังจากที่เราไปนู่นแล้วเนี่ย ไปไม่ได้แล้วแต่ว่าตอนไปเนี่ยคือ ตกกระจาย ไปดีกว่า ลากเสือภูเขาขึ้นเขา ดู ยิ่งมายิ่งเสียวคลิปเนี่ย ผจญภัยมากๆและสุดโหดมากเลยนะปั่นจักรยานวันนี้ ดูเหมือนไม่เสียวเลยค่ะแต่ คุณคะมาลองขับปั่นดูนะคะดูเจอทางก่อน ที่ไปได้ปะนี่ ฝันเอ้ยฝันมา ใช่ใช่ไหม ดู เฮ้ย ว้าย แล้วโอ้โหมันทำไม เอ้ย มันก็เสียวเลยอะ สบายเรียบร้อย เหนื่อยมาก โอ้แต่ว่าเห็นวิวนี้ก็สดชื่นมากเลยนะคะดูก่อน สุดยอดเลยอะ ไปเดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ขอจบคลิปตรงนี้ดีกว่านะคะ ในสำหรับวันนี้เนี่ย ก็ เสือภูเขาผจญภัย บินหน้าผาค่ะ คือแบบ ก็มันดีนะคะคือแบบไม่ได้ลุยแบบนี้มา นานมากๆแล้วนะคะหากใครชอบแบบในไลฟ์สไตล์ในซีรีส์ของน้องแป้งที่ถ่ายทำกิจกรรมทุกวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ฝาก follow ฝากติดตามไปด้วยนะคะ ติดตาม subscribe ไปด้วยนะคะแล้วเจอกัน EP ใหม่นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยน้องแป้งก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพร้อมกับวิวสุดสวยค่ะ พระอาทิตย์ก็ ดับไปบนขอบฟ้าแล้วจ้าอ๋อไม่ใช่ขอบฟ้าไม่ใช่ ดับไป หลังภูเขาแล้วค่ะ โอเค 5:30แล้วมาปั่นยักตั้งแต่4 โมง1 ชั่วโมงครึ่ง คือแบบบินหน้าผานี่คือสุดยอดมากบางช็อตก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยนะคะโอเค จบคลิปแล้วเราเจอกันนะครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย